ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมเราอยู่ในเกม Poke Saga เช่นเคยเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งกันนะครับผมสภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหิมะตกหนักอีกแล้วครับช่วง เก้านาฬิกาสิบสี่ ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่ เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับผม ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักเลยครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ ก็ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย